นิยายเสียงเรื่องห้วงเสน่หามายาแห่งฝันโดยซูยุ ตอนที่สาม เมื่อคนพวกนั้นได้ยินเสียงของคนอื่นก็ผละออกจากการลุมล้อมร่างเล็กๆของหญิงสาวหันมามองทางเขา เดเมียนก้าวเข้าไปใกล้จึงเห็นว่าตรงพื้นข้างๆร่างบางซึ่งกำลังซวนเซจะล้มพับ มีกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กวางอยู่ ดวงตาคู่สวยมองมายังเขา แต่ไม่เห็นว่ามันมีแววร้องขอให้ช่วยหรืออะไร ก็แน่ละ ตอนอยู่ในลิฟต์ เธอคอยแต่หันหน้าหนี หลบหน้าหลบตา คงไม่ยินดีอะไรนัก ที่ได้เห็นหน้าเขาอีกครั้ง เดเมียนมองดูขวดสเปรย์ในมือของคนที่ยืนอยู่ใกล้หญิงสาวมากที่สุด เขาก็ไม่รออะไรอีก เขาตัดสินใจเดินตรงเข้าไปหาคนพวกนั้นทันทีแม้รู้ว่าต้องออกแรงมากสักหน่อย และอาจจะเจ็บตัวอยู่บ้าง ชาลีลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนกว้าง เธอไม่รู้ว่าตัวเองนอนอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ แล้วตอนนั้น น้ำตาก็ไหลออกมา เมื่อเธอเริ่มระลึกได้ ถึงเรื่องเลวร้ายที่สุด ซึ่งเพิ่งจะเกิดขึ้นกับเธอ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ หญิงสาวเหลือบมองหานาฬิกา เธอควรจะได้กลับบ้านไปแล้ว ถ้าไม่มาเจอกับพวกคนเลวพวกนั้นขณะที่ออกจากห้องพักเตรียมจะลงไปเช็คเอาท์ แล้วเธอก็โดนสเปรย์ไร้กลิ่นไร้สี ฉีดใส่ตรงหน้า เธอเกือบจะเสียท่าถ้าหากไม่มีคนมาช่วย ก่อนจะหมดสติไป เธอเห็นนายคนเถื่อนจอมเกเรคนนั้นเข้ามา มาช่วยเธอไว้อย่างนั้นเหรอ ชาลีพยายามคิดทบทวน พลางกวาดสายตาไปรอบห้อง เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงใหญ่ ในห้องซึ่งประตูเปิดทิ้งไว้ หญิงสาวมองสำรวจตัวเองเมื่อลุกขึ้นนั่งบนเตียง และเมื่อเธอเปิดผ้าห่มออก และขยับจะลงจากเตียงเธอก็ต้องสะดุ้ง เมื่อเสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้นมาจากประตูห้อง รู้สึกยังไงบ้าง เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นว่าเป็นคนอาหรับ ที่พูดเรื่องการใช้พลังงานสิ้นเปลืองกับเธอ คนที่มากับนายคนเถื่อนคนนั้น เขายืนมองมาที่เธอแต่ไม่เข้ามาในห้อง แล้วเขาก็พูดบางอย่าง ก่อนจะลุกขึ้นยืนผมแนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มแก้วนั้นก่อน จะได้ไม่ล้มหัวฟาด ชาลีมองไปที่โต๊ะตรงหัวเตียง ซึ่งมีถาดเล็กๆวางอยู่ ในนั้นมีแก้วใส ใส่เครื่องดื่มสีแปลกๆคล้ายน้ำชา กับผ้าขนหนูสีขาวผืนเล็กวางอยู่ เธอลังเลนิดหนึ่ง ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบเครื่องดื่มแก้วนั้นขึ้นมา กลิ่นฉุนของมัน คล้ายยาหม้อทำให้เธอจามออกมา จนต้องรีบวางแก้วลงที่เดิม แต่แล้วชาลีก็ได้ยินนายคนนั้นพูดขึ้นมาอีก กลิ่นแรง แต่ดีนะ ดื่มเลย เขาพูดคล้ายให้กำลังใจ เธอตัดสินใจดื่มเครื่องดื่มแก้วนั้น และดื่มจนหมดแก้ว เพราะรสชาติหวานอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อวางแก้วลง เธอก็เรอออกมาจนรู้สึกตกใจที่มีอาการเช่นนั้น เพียงไม่กี่วินาทีก็เริ่มรู้สึกร้อนจนเหงื่อแตก เธอใช้ผ้าขนหนูในถาด ซับเหงื่ออยู่สักครู่ พลางคิดว่า นี่มันยาวิเศษแท้ๆ ความพร่าเลือนในดวงตา ตอนที่เพิ่งตื่นขึ้นมาค่อยๆหายไป และเธอก็อดยิ้มให้นายคนหน้าดุที่หน้าประตูห้องนอนไม่ได้ ขอบคุณนะคะ ชาลีเอ่ยคำขอบคุณ แล้วลุกขึ้นยืน เธอค่อยๆเดินออกจากห้อง และพบว่าห้องนอนนั้น คือหนึ่งในสองห้องนอน อยู่ในห้องสวีทกว้างขวาง แต่แล้ว เธอก็ต้องหยุดเดิน เมื่อคนอาหรับหน้าดุคนนั้น พูดบางอย่างกับเธอ เป็นภาษาไทย ค่อนข้างชัด เหมือนตอนที่เขาพูดกับเธอที่หน้าลิฟต์ คุณแฮร์ริสรอคุณอยู่ ชาลีกระพริบตาทีๆ เริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง คล้ายมีสังหรณ์บางอย่าง เมื่อเขาเอ่ยถึงใครอีกคน ซึ่งคงไม่พ้นต้องเป็นนายคนเถื่อน ร รอ รอฉันเหรอ ชาลีถามเขาด้วยเสียงแผ่วเบา นึกกลัวว่าใครอีกคนอาจจะได้ยินเสียงของเธอก็ได้ หญิงสาวมองไปรอบห้อง เธอเห็นกระเป๋าเดินทางของเธอวางอยู่ใกล้โซฟา แต่ไม่เห็นรองเท้าผ้าใบสีขาวที่เธอสวมมา เธอเดาว่ามันคงอยู่ที่ตรงทางออกตรงประตู ซึ่งต้องเดินเลี้ยวตรงมุมนั้น เอ๊ะ แล้วกระเป๋าสะพายของเธอล่ะ ในนั้นมีกระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์ด้วย กระเป๋าของฉันล่ะคะ เธอถามคนตัวโตคนนั้น แล้วก็เห็นว่าเขายกมือขึ้นชี้ไปทางหนึ่ง อยู่ในห้องน้ำ อยู่ที่เจ้านาย เขาเก็บไว้ให้ เข้าไปเอาสิ และตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งดังออกมาจากทางที่เขาชี้มือไป ดาวุธไม่อยากใช้วิธีบังคับ อย่างที่เจ้านายเขาสั่งเอาไว้ ให้พาเธอเข้าไปหาเขาให้ได้ ตอนนี้อยากจะดื่มและแช่น้ำเย็น เมืองนี้ร้อนจะตาย ถ้าตื่นแล้วพาเธอเข้าไปหาด้วย อุตส่าห์ช่วยเอาไว้จนเจ็บไปทั้งตัว จะไม่ขอบคุณกันบ้างเลยเหรอ เดเมียนสั่งดาวุธเอาไว้ ก่อนที่จะบอกให้เขาไปจัดการเรื่องกล้องวงจรปิด โดยเฉพาะต้องเจรจากับโรงแรม เพื่อที่เรื่องจะได้ไม่ถึงตำรวจ เพราะโรงแรมเองก็ไม่ต้องการมีชื่อด้วยเรื่องแบบนี้ เขายังกำชับว่า หญิงสาวผมงาม คนที่เขาได้ค้นดูบัตรจากกระเป๋าของเธอ ชื่อชาลีอิ่มใจ ไม่ควรต้องมามีเรื่องเสื่อมเสีย โดยให้บอกกับตำรวจว่า เธอคือคนของเขาเอง โดนแค่สเปรย์ยาสลบก็คงแย่มากแล้ว ต้องมาตอบคำถามตำรวจอีกเหรอ อีกอย่าง พวกนั้นมันก็มีความผิดรอเป็นหางว่าวอยู่แล้ว โทรไปหาอามาน เขาคงมีคดีเอามาให้ตำรวจที่นี่ได้แถลงข่าวจับพวกแก๊ง ได้หน้าได้ตาไปอีก แค่เดเมียนซัดพวกมันจนหมอบทุกคน โดยตัวเองไม่บาดเจ็บมากนัก เขาก็ดีใจแล้ว แต่ดาวุธก็ไม่เข้าใจเดเมียนอยู่ดี เขาไม่เคยเห็นเจ้านายเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะกับผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง ซึ่งก็เพิ่งจะได้พบกัน แถมยังดูจะมีเรื่องไม่ชอบใจเธอด้วยซ้ำไป พอช่วยเธอไว้แล้ว ก็ดูจะทนุถนอมเธอ เขาสังเกตวิธีที่เจ้านายพาเธอเข้าไปนอนที่เตียง ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นมาเช็ดตามใบหน้าสวยและลำคอเล็กๆอยู่นาน เพื่อให้แน่ใจว่าเช็ดเอาละอองยาสลบออกจนหมด ก่อนจะห่มผ้าให้ โดยหันมากำชับให้เขาเตรียมเครื่องดื่มไว้ให้เธอ แต่แล้วตัวเองก็กลับสั่งเหล้ามาดื่มจนเมา และตอนนี้ก็นอนแช่ในน้ำเย็นผสมแชมเปญ เดเมียนทำอะไรกันแน่ ดาวุธสงสัยในฐานะคนของแม่ แล้วเขาก็ต้องพูดย้ำกับเธออีก ให้ทำตามที่เจ้านายสั่งไว้ เข้าไปสิ ในนั้น คุณแฮร์ริสรออยู่ จะคุยกับเธอ คุยกับฉัน เรื่องอะไร ชาลีพึมพำด้วยความกลัว ตอนนั้นหญิงสาวก็นึกได้ อ้อ เธอลืมไปได้อย่างไร ทั้งที่ควรจะนึกถึงเป็นสิ่งแรกสิว่า เขาช่วยเธอไว้ เธอควรจะขอบคุณเขา ไม่ใช่ทำเฉยๆอย่างนี้ คุณจะไม่เข้าไปให้เขาเห็นหน้า เอ่อ ไปขอบคุณเขาหน่อยเหรอ คุณแฮร์ริส เสี่ยงชีวิตช่วยคุณ แล้วยังจัดการเรื่องตำรวจ โดยไม่ให้คุณต้องไปคุยกับตำรวจเอง แล้วยังจัดการกับพวกสมุนมาเฟีย ดาวุฒคงพูดต่อไป หากไม่ได้ยินเสียงเจ้านายของเขา ตะโกนออกมาจากห้องน้ำ เสียงดังลั่นไปหมด ถ้าไม่อยากเข้ามาก็กลับไป กลับไปเลย พวกไม่สำนึกบุญคุณ ไปเลย ไม่ต้องมาเจอกันอีก ชาลีทำหน้าไม่ถูก เมื่อได้ยินเสียงคนเมา ดังออกมาราวกับว่า เขาได้ยินเสียงคุยกันของคนข้างนอกอยู่ตลอดเวลา เขาเมาเหรอคะ เธอถามออกไปด้วยสีหน้าหวาดกลัว นิดหน่อย ไปสิ ไปเจอเขาหน่อย ดาวุฒย้ำอีก ชาลีคิดว่าถึงอย่างไร เธอก็ต้องการกระเป๋าสะพายคืนมา และเธอก็สมควรจะขอบคุณที่เขาช่วยเธอไว้ด้วยไม่ใช่หรือ หญิงสาวเดินเข้าไปที่ห้องน้ำ แล้วต้องชะงักไป นี่เหรอ เมานิดหน่อย เขาไม่ได้เมานิดหน่อยเหมือนที่เธอเพิ่งได้ยินจากคนของเขา เธอมองเห็นว่าผู้ช่วยชีวิตเธอ แช่ตัวเองอยู่ในอ่างน้ำวน ผุดฟองพรายในห้องน้ำกว้าง ที่พื้นมีขวดแชมเปญเปล่าๆ วางเกะกะอยู่เป็นโหลๆ และเธอเดาว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสักชิ้น ดูแค่นี้ก็รู้ว่าเขาเมามาก แล้วก็บ้ามากด้วย แต่ตอนนั้น คนในอ่างก็พูดขึ้น มาได้แล้วเหรอ เข้ามาใกล้ๆหน่อย เข้ามาให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย อยู่ไกลขนาดนั้น ใครจะไปมองเห็น ถ้าไม่เมาก็คงเห็นชัดล่ะ เธอคิดในใจด้วยความขุ่นเคือง อึดอัด เพราะกำลังถูกบังคับใจ จนน้ำตาคลอขึ้นมา ใบหน้าเขาแดงก่ำเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ แต่เสียงของเขาไม่ได้อ้อแอ้เหมือนอย่างลุงของเธอเป็นในตอนเมาเหล้า ชาลีหันไปมองทางคนของเขา ซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ ก่อนจะก้าวเข้าไปในห้องน้ำ เดินเข้าไปใกล้อ่างน้ำวน แล้วตอนนั้น คนในอ่างก็พูดขึ้น นั่งลง นั่งสิ นั่งลงตรงนี้ ให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย เขาชี้มือลงไปที่พื้นข้างอ่าง ชาลีชะงัก พร้อมกับความคิดบางอย่าง อะไรกัน จะให้เรานั่งข้างๆอ่างเหมือน เธอถอนใจออกมา กังวลว่า นอกจากให้นั่งลงแล้ว เขาจะให้เธอทำอะไรให้อีกหรือเปล่า เมื่อเธอทรุดนั่งลงตามที่เขาบอก น้ำตาที่คลออยู่ก็มีอันร่วงหล่นจากดวงตาคู่สวย เธอยังคอยชำเลืองมองอีกคน ซึ่งยืนคุมเชิงอยู่ที่หน้าประตูห้องน้ำ เธอไม่เข้าใจอยู่ดีว่า ทำไมเขาต้องอยากเห็นหน้าเธอ ถ้าเขามีความหวังดีช่วยเหลือเธอไว้ ทำไมต้องทำอะไรอย่างกับคนโรคจิตแบบนี้ด้วย ร้องไห้ทำไม เขาถาม พร้อมกับเพ่งมองที่ใบหน้าสวย เดเมียนยกมือข้างซ้ายขึ้นมาจับที่ขอบอ่างด้านที่เธอนั่งอยู่ รอคอยคำตอบ แต่เธอก็เอาแต่นั่งนิ่งพร้อมกับน้ำตาซึ่งไหลไม่หยุด แต่แล้วชาลีก็ต้องสะดุ้งเฮือก เงยหน้าขึ้นมองเขาเมื่อได้ยิน อ้าว ว่าไงล่ะ ร้องไห้ทำไม เขาตวาดเสียงดัง ชาลียิ่งรู้สึกกลัว เธอรู้ในตอนนั้นเองว่า นอกจากกลัวแล้ว เธอก็เกลียดเขามากด้วย เกลียดคนที่ทำอะไรให้เธอรู้สึกแย่ไม่ต่างจากพ่อเลี้ยงของเธอ คนที่มีเงินแล้วนึกว่าจะทำอะไรกับคนอื่นอย่างไรก็ได้ นี่คือความรู้สึกเดียวกับที่เธอได้รับจากสามีใหม่ของแม่ เขาเหยียบย่ำคนที่มีฐานะด้อยกว่า ทั้งที่คนนั้นก็เป็นภรรยาเขา ภาพที่เขาโยนเงินใส่หน้าแม่ของเธอ เมื่อต้องการให้ทำตามใจ ยังอยู่ในความคิดเธอเสมอ ไม่มีวันลืม ตอนนั้น ชาลีก็หยุดร้องไห้ พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ และกล่าวคำขอบคุณเขา ด้วยความรู้สึกว่าต้องทำ ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยฉันไว้ เธอพูดเพียงเท่านั้น แล้วก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะชอบใจ เธอเห็นเขายิ้ม ดวงตาซึ่งกำลังจ้องมองเธออยู่นั้นเป็นประกาย ชาลีจึงหลบตาลงมองที่มือของเธอซึ่งวางอยู่บนตัก ด้วยความรู้สึกทั้งเกลียดและกลัว แล้วตอนนั้นเขาก็เอ่ยบางอย่างออกมา จูบกันหน่อยสิ ขอจูบหน่อย ได้ไหม ชาลีตกใจจนพูดไม่ออก